ไปกันค่ะเซเว่นอีเลฟเว่นบูซาน จะอยู่นี่ไงน้ำแข็ง นี่ แล้วก็อันนี้น้ำที่เราจะต้องซื้อนะคะ เฮ้ย อันนี้อะไรอะ คนง่วงนอนอะ แปลออกไหม ตอนนี้นะคะ เราจะซื้อเป็นพีช พีช โอเค พีช นี่นะคะ นี่น้ำแข็ง ก็เปิดฝาน้ำแข็งนะคะ สะอาดปลอดภัยแน่นอนค่ะ อันนี้คือน้ำลูกพีชเข้มข้นนะคะ 100% แก้วที่สองของอันนี้นะ น้ำคือเย็นมาก แล้วก็เราฉีก โอเคค่ะ โอเค โอ้ โอเค ได้หนึ่งแก้วพอดีเลยอะ แบบเขาคิดไว้แล้วอะ อันนี้กี่ซีซี 230 ซีซี เดี๋ยวลองชิมให้ดู คนไทยก็จะติดกินน้ำแข็ง น้ำลูกพีชเลยแก ลูกพีชเลย ลูกพีชเข้มข้น ไปลองนะคะ เซเว่นมีขายค่ะ